กล่องทอง กูนี่ยืนเลย โอ้ร้อนตูดไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ทำไมมันเถื่อนเกิน เฮ้ย สามกล่อง สามกล่อง โอ้โอ้โอ้ขนุนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เว้ยจบกันตรงนี้เว้ยพูดตรงไม่ได้ก็จบตรงนี้เว้ย ผมไม่แพ็คนี้สามพันบาทพอแล้ว มึงไม่ได้แดกเงินกูหรอกกูบอกเลย มึงไม่ได้แดกแค่นี้แหละ เป็นไงพี่กิน เป็นไง โอ้โห ผมมาของจริงอยู่แล้วครับน้อง กล่องเดียวพอครับโอ้โห นี่กดกดซ้ายซ้ายบนแล้วกดขวาล่างต่อต้องกดสลับกัน แล้วก็เป็นทิกกันเป็นทิก โอ้ ยเฮียเอาไหมเหลือ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบีไอ้เหี้ยบีได้มีนี่สกอร์บอยสัส
โอ้กดสคริปต์ ไม่ได้ไหมเฮีย
กล่องเดียวเลย รอเหี้ยเลยรอเหี้ยอะไรอ่ะ
กูว่าแม่งให้กูแค่นี้แน่เลย เปลี่ยนสูตรบ้างกดกล่องแรกแล้วมันไม่ขึ้นเว้ย
เอาเลยเหี้ย
แล้วกดกล่องสุดท้าย เอ เค ผิดรุ่นนี่เฮีย เอ เค ทองอะดิ เย็ดแม่ มึงผิดรุ่นน่ะ โอ้โหเฮียเมื่อกี้เห็นปะตัวปืนแล้วกูกำลังจะเฮเลย ไอ้เหี้ยเหลือแค่สองเหลือแค่สองคลิกแล้วไอ้สัตว์ A A K M นี่ กดที่ตัว M โอ้หวยเอ้ยสรุปไม่ได้ เอ เค ไอ้เหี้ย เศร้าไอ้สัตว์ กูว่าแล้วแม่งเกลือ พอแล้วฮะได้มินิมาก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วผมเป็นคนเล่นมินิ เพราะผมเป็นคนเล่นมินิอยู่แล้ว สบายตัวละกู แต่แท็กด้วยกดล็อกไว้ก่อนเลย
ไอ้สัตว์ต้องเข้า เอส ซี บี แล้วเปล่าน้อง
<laughs> เราอย่าเพิ่งหมดหวังเว้ยเรายังมีกล่องเดียวอยู่ กดมือซ้ายด้วยอ่ะ ไม่กดมือซ้ายไม่ได้เลยวะ ไม่ถึงแบบไม่ได้สิ่งที่มันเป็นเงินหรือทองเลยอะมันกดได้ดำตั้งตลอดเลย ทอง ทองไอ้เหี้ยแหละ กาวจัดผมมีนั่นเท่าไหร่แล้ววะ โอ้ยได้พอหกร้อยแล้วว่ะถ้าเติมอีกสามพันเดี๋ยวได้ เอ เค เลยนะเว้ยเก็บเงินเฮ้ยไอ้เหี้ยแดกข้าวไอ้สัตว์ ไม่มีตังค์กินข้าวเอา โอ้ยเงินถูกหักออกจากบัญชี ไอ้สัตว์เอ้ย เอ เค โคตรสวยเหรอ สวยไหมมันก็สวยแหละอีกสามพันดีวะไอ้เหี้ย ไม่ได้ก็จบตรงนี้เว้ยผมไม่แพ็คนี้สามพันบาทพอแล้ว
ผมให้แพ็คนี้สามพันบาทพอแล้ว
บอกเจนกัน
A few moments later.
ผมแจ้งหัวหน้าเซิร์ฟไปแล้วหัวหน้าเซิร์ฟของผม หลับอนุมัติอนุมัติ auto
เอาไอ้ได้เหรอ
อะโด ไปเว้ย
ไม่หรอไอ้เหี้ย
กล่องทองกูนี่ยืนเลย โอ้ร้อนตูดไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ทำไมมันเถื่อนเกิน นะ เจ๊เค
ไม่เอามาหาเหี้ยอะไรขากูไม่เล่น สไนไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยผมพอเสร็จไอ้เหี้ยไอ้นั่นว่ะแม่งไอ้เหี้ยหลอกแดกตังค์นะ
ไอ้เหี้ยทำไมเด็กตังไอ้ปื้ม ไอ้ทำไมเด็กตัง ไอ้ทำไมไม่ได้เหี้ยเลยอะ ไอ้เหี้ย ไม่มีสีทองเลย
นี่
ไหนกูดูของกูบ้างดิเฮ้ย ไอ้บ้า เฮ้ย สามกล่อง สามกล่อง โอ้โอ้โอ้ขนุนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
กูนี่ลง stream เลยครับจังหวะเนี้ยโอเคครับทุกคนเจอกันครับ เปิดให้ดูให้นี่แหละ หกพัน
ไอ้เหี้ยกล่องไอ้บ้าเกินไปเอาจริงๆนะ
ได้ เอเค กับ ได้ เอ เค กับมินิแล้วหกพัน เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้หกพันพอแล้วผมไม่ลงไปเปิดแล้วครับพอแล้วหกพัน เชี่ย เจ็บเจ็บปวดว่ะ